ยาย ดูนั่นสิ
ไปเก็บมาเลยเขาลูก ต้องเป็นเงินของผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลย ตีต้าหลานเอาเงินไปคืนผู้หญิงคนนั้นไปลูกไป
ได้ค่ะ ยังไงเนี่ยฉันจะรีบแจ้งกลับเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่คะพี่
ว่าไงจ๊ะหนู
พี่ทำเงินตกค่ะ
เฮ้ย เงินพี่จริงๆด้วยอ่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ แต่คราวหลังพี่ก็อย่ามัวแต่คุยโทรศัพท์นะคะ
แป๊บนึงนะ นี่จ้ะ เงินรางวัลสำหรับหนู
หนูไม่เอาหรอกค่ะ เพราะพี่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน ยายคะ หนูหิวจัง เรากินไก่ทอดกันได้ไหมคะ
ได้สิลูก
รับอะไรดีครับ
หนูขอไก่ทอด2ชุดค่ะ
ไก่ทอด2ชุด งั้นรอสักครู่ครับ ทั้งหมด2ชุด120 บาท
อ้าว เห็นป้ายติดหน้าร้านไว้ว่าคนตกงานคนแก่เด็กและคนพิการกินฟรีไม่ใช่เหรือจ๊ะ
คนพวกนั้นเนี่ยเขาให้แค่ออเดอร์ละ1ชุดแต่นี่สั่งมาต้อง2ชุดยังไงต้องออกเองชุดหนึ่ง
ถ้างั้นป้าขอคืนชุดหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ของมันออกมาจากครัวเนี่ยมันถือว่าเป็นของเสียแล้วยังไงก็ต้องจ่ายมา120
แต่คือป้าเงินไม่พอนะจ๊ะ
เป็นเพราะหนูใช่ไหมคะ หนูไม่น่าสั่งไก่ทอดสองชุดเลย
ไม่ใช่หรอกกีตาร์มันไม่ใช่แบบนั้น พ่อหนุ่มมานี่หน่อย พ่อหนุ่ม ป้ามีเงินแค่40 บาท ป้าขอทำงานแลกได้ไหม
อ่ะก็ได้ ไอ้หนูจะกินก็รีบกิน ส่วนป้าเนี่ยตามฉันมา
ยายคะ ยายจะไปไหน
ยายมีธุระกับพี่คนนี้หน่อยหนึ่งน่ะ หนูกินไปเลยนะ ไม่ต้องรอยาย
งั้นหนูยังไม่กิน หนูจะรอยายมากินด้วยกัน
อ้าวจะไปไหมจะไปก็รีบไปดิ เอาเป็นว่าฉันจะให้ป้าเนี่ยล้างของพวกนี้ให้หมดเสร็จแล้วจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ เอายืนทำไมอ่ะอย่าอู้เร็วๆรีบทำ เอาล้างให้มันดีๆหน่อย
อ้าวหนูทำไมมานั่งอยู่คนเดียวล่ะแล้วยายหนูไปไหน
ยายหนูไม่มีตังค์จ่ายค่าไก่ทอดค่ะ พี่ผู้ชายเลยพายายไปทำงาน
แล้วหนูไม่กินไก่เหรอเดี๋ยวเย็นหมดไม่อร่อยนะ
หนูจะรอกินพร้อมยายค่ะ
อ้าวป้าทำเร็วๆอย่าอู้ดิไม่งั้นเนี่ยพรุ่งนี้ต้องมาทำงานใช้หนี้อีกนะ เร็ว ตรงนู้นนะกวาดให้ดีๆหน่อย
พอได้แล้ว ทำไมทำแบบนี้อะเบ
อ๋อ คุณบิวครับคือมันไม่มีเงินจ่ายอะ
อ้าวก็ให้เขากินฟรีสิ ร้านฉันเนี่ยให้คนตกงานคนแก่เด็กแล้วก็คนพิการกินฟรีอยู่แล้วนี่แล้วอีกอย่างนะเขาก็มากับหลานอะแทนที่นายจะสงสารแต่กลับทำแบบนี้เนี่ยนะ
คือคุณบิวครับ
งั้น นายก็ลองเป็นคนตกงานดูบ้างก็แล้วกัน จะได้เข้าใจหัวอกของคนไร้ยาก
หมายความว่าไงครับคุณบิว
ฉันก็หมายความว่า ฉันไล่นายออกไง
คุณบิวคุณบิวอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอร้องแล้วผมขอโทษผมผิดไปแล้วอะ
คนขี้เกียจ คนไร้น้ำใจอย่างนายเนี่ย ที่นี่ไม่ต้อนรับ ออกไปได้แล้ว ไป
คุณบิว
ไปสิ
โอ้โห
ป้าคะ ฉันคือเจ้าของเงินที่ทำตกเมื่อเช้าอะค่ะ แทนที่ป้าจะเก็บเงินนั้นเอง แต่ป้าก็ กลับให้หลานป้ามาคืน ฉันให้เงินรางวัลหลานป้า1,000 บาท แต่แกก็ไม่ยอมรับไว้ เพราะว่าป้าสอนหลานป้ามาดีใช่ไหมคะ
เออ ป้ากลัวเจ้าของเงินเขาจะลำบากอ่ะถ้าเงินเขาหายไป
<laughs> นี่ไงจ๊ะ เพราะว่าป้าเป็นคนดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลาน ฉันขอบคุณป้ากับหลานป้ามากเลยนะจ๊ะ เอางี้ไหมจ๊ะป้า ป้ามาทำงานกับฉันไหม
ฮะ คุณจะให้ป้าทำงานที่ร้านคุณเหรอ
ใช่จ้ะ ก็ฉันเพิ่งไล่คนออกไปนี่จ้ะป้า แล้วตอนเนี้ยตำแหน่งงานที่ร้านฉันก็ยังว่างอยู่ด้วย ฉันอยากได้คนดี คนที่ซื่อสัตย์มาช่วยดูแลร้านไก่ทอดของฉันนะจ๊ะ ป้าพอจะช่วยฉันได้ไหมจ๊ะ
คุณจะจ้างป้าทำงานเหรอ
ใช่จ้ะ ป้ามาทำงานกับฉันนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าป้าตกลงจ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ป้าจ๊ะฉันขอไก่ทอดกินหน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีฉันตกงานไม่มีตังค์กินข้าวเลยจ้ะ
ได้จ้ะนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยเหรอ มันจะดีเหรอจ๊ะป้า
ดีนั่งได้นั่งได้นั่งเลยเดี๋ยวป้าไปเอามาให้นะ
ป้า ขอบคุณนะจ๊ะป้า ขอบคุณป้าขอบคุณจริงๆอะป้า
ไม่เป็นไรจ้ะกินซะ
คนเราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะทำความดีหรือความเลว ถ้าเลือกทำความดีก็จะมีที่ยืนในสังคม แต่ถ้าเลือกทำความเลว ก็จะตกอยู่ในสภาพแบบนี้ละค่ะ
ทานให้อร่อยนะลูกๆ
แม่ นี่มันอะไรกันนะแม่
นั่นดิแม่ นี่มันอะไรกันอะ
แม่ก็ทำของโปรดของลูกๆให้กินไงทำไมไม่อร่อยเหรอ
แต่นี่มันสายชาร์จมือถือนะแม่
นี่แม่เล่นบ้าอะไรตั้งแต่เช้าเนี่ย แม่รีบไปเอาข้าวให้พวกเราเลย หิวแล้วเนี่ย
ใช่ หนูขอเป็นสลัดผักนะแม่ ช่วงนี้กำลังลดหุ่นอยู่อะเดี๋ยวหุ่นเสียหมด
แม่ไม่ทำจนกว่าเราสองคนจะฟังสิ่งที่แม่จะพูดต่อไปนี้
โอ้ยแม่ นี่แม่จะบ่นอะไรอีกเนี่ย ฉันขี้เกียจฟัง นี่ถ้าแม่ไม่ทำนะ ฉันจะไปทำเอง
ฉันก็ไปด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ห้ามใครลุกไปเด็ดขาด พวกแกสองคนต้องเอามือถือใส่ลงไปในนี้ก่อน
แต่ว่า
ไม่มีแต่ แกสองคนตั้งใจฟังนะ เริ่มจากแกก่อนเลยเจ้าไอ้
เฮ้ยบุกไปทางนั้นเลย เอ้ยบุกไปบุกไป เออทางนั้นแหละบุกไปเลยบุกไป ใช่ใช่ใช่
ไอ้เจ้าไอ้ทำไมห้องแกถึงได้รกขนาดนี้ แกไม่คิดจะทำความสะอาดอะไรบ้างเลยเหรอและดูนั่นสิเนี่ยทั้งขวดน้ำทั้งถุงขนมที่กินแล้วเนี่ย เลอะเทอะเต็มไปหมด ดีนะมดมันไม่ขึ้นน่ะ
โอ้ย แม่จะบ่นเลยนักหนาเนี่ยแล้วแม่เข้ามาห้องผมทำไมเนี่ยฮะ แม่ออกไปเลยนะผมจะเล่นเกม
ตาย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  ทำไมแกโดดขึ้นเตียงแบบนี้ มันสกปรกรู้ไหม ไปอาบน้ำ
โอ้ยอะไรดิแม่ นี่แม่ว่างมากปะ ถ้าแม่ว่างมากอะแม่ไปห้องยายแบมนู่นไปเก็บกวาดห้องยายแบมนู่นไป ผมจะเล่นเกมมาดิแม่ ไป นี่แม่ออกไปเลยแม่ออกไปเลย
อะไรกันเนี่ยแม่ แม่โมโหไอ้แม่ก็ลงโทษไอ้ไอไปคนเดียวสิ แม่จะมาลงที่หนูด้วยทำไมอะ
แกเองก็พอกันนั่นแหละยายแบม
อ้าวสวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารัก วันนี้แบมมากับชุดที่ร้อนแรงนะคะ เซ็กซี่ไหมคะ เซ็กซี่ไหมคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยอ่ะ เป็นไงคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ว่าสวยไหมคะ เฮ้ยแม่ นี่แม่ทำอะไรเนี่ย
ยายแบม ทำไมแกแต่งตัวล่อเสือล่อตะเข้แบบนี้ และถ้าไอ้พวกผู้ชายที่มันดูแกไลฟ์สดเนี่ย มันเกิดอารมณ์ขึ้นมา และแกจะทำยังไง
โอ๊ ยเป็นแบบนั้นก็ดีสิแม่ แสดงว่าหนูอ่ะสวยถูกใจผู้ชายพวกนั้นไงล่ะ
แกพูดแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเกิดมันบุกเข้ามาข่มขืนแก แกจะทำยังไง
โอ๊ยว่าไปนะแม่ นี่หนูไลฟ์สดอยู่ในห้องของหนู ที่บ้านของหนู ใครมันจะกล้าบุกเข้ามาล่ะแม่
แต่สมัยเนี้ยมันน่ากลัวจะตายไป แกเลิกทำแบบนี้เถอะนะแบม และไอ้ชุดบ้าๆเนี่ย ก็ถอดซะนะลูก ถอดออก
พอได้แล้วแม่ เลิกยุ่งเรื่องของหนูสักที นี่แม่ออกจากห้องหนูไปเลยนะ ในเมื่อแม่มีหน้าที่แค่ทำความสะอาดบ้านทำกับข้าว แม่ก็ทำไปสิ เลิกยุ่งเรื่องของหนูสักทีเข้าใจไหม เอามือถือหนูมา
โธ่นึกว่าจะดีกว่าฉัน แกก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะสวยเลย
ไอ้บ้า ไอ้ปากหมา
อะไร อะไร มาดิ มาดิ
หยุด
มาดิ
อย่าทะเลาะกัน
แม่ไม่ต้องมายุ่ง มาดิ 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 อะไร ไป มาดิ
โอ๊ยอะไรกัน ไม่มีอะไรกินเลยเหรอวะ
เอา นี่แม่ยังไม่เอาข้าวให้เรากินอีกเหรอ
แม่ แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ยพวกหนูหิวแล้วนะเอาข้าวมาให้หน่อย แม่ แม่ไม่ได้ยินพวกหนูเหรอบอกว่าหิวแล้วโอ๊ยอยู่ไหนของเขาเนี่ย
สงสัยแม่หนีไปแล้วมั้ง
เฮ้ยแต่ถ้าแม่หนีไปจริงๆอะเราจะทำไงกันดีวะ
ก็ดีอะดิ จะได้ไม่ต้องมีใครมาบ่น หรือแกชอบฟังแม่บ่นฮะ
เออว่ะ ก็ดีเหมือนกันรำคาญ
อ๋อ นี่ไอ้แบม พี่ขอเงินไปซื้อข้าวกินหน่อยดิหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
โอ้ ยไม่มีอะเงินหมดแล้วนี่ฉันก็นอนหิวจนปวดท้องทั้งคืนเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลย
เฮ้ยแบบเนี้ยเราจะทำไงกันดีอะ ขืนอยู่กันแบบนี้ได้อดตายกันแน่ๆเลยอะ เฮ้ยไอ้แบมแบม พี่ว่านะเราเอาบ้านหลังนี้ไปขายกันดีกว่าไหม
โอ้ยไอพี่โง่แกจะขายบ้านหลังนี้ได้ไงโฉนดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วต่อให้เจอโฉนดเนี่ยนะบ้านก็ยังเป็นชื่อแม่ขายแล้วติดคุกเลยนะ
โอ้ย แล้วเราจะทำไงกันดีอะทีเนี้ย
ฉันว่านะเราต้องหางานทำจริงจังแล้วแหละ ถ้าเรามีงานทำนะเราก็จะมีเงินซื้อข้าวกินไง
แล้วเราจะไปทำงานอะไรอะเรียนก็เรียนไม่จบใครเขาจะรับอะ
ฉันว่าฉันพอรู้ละว่าจะทำอะไรกันดี
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรอะ
ฉันว่าฉันจะไปรับจ้างไลฟ์สดขายของอ่ะ
เออดีเป็นความคิดที่ดีเลยเนี่ย งั้น ฉันว่าฉันจะไปรับจ้างขับวินมอเตอร์ไซค์ที่หน้าหมู่บ้านอะ
เออดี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  แต่พี่ไอ้ พี่ดูสภาพบ้านตอนนี้สิรกมากเลยอ่ะฉันว่านะก่อนเราออกไปหางานทำอ่ะเรามาช่วยกันทำความสะอาดบ้านก่อนเถอะนะ ฉันน่ะเห็นแต่หนูกับแมลงสาบเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลย
เออ ดีดีปะงั้นเราช่วยทำความสะอาดกันดีกว่า ไป เอ้ย
เสร็จสักที
อ่า
โอ๊ยเหนื่อยว่ะ
นั่นดิ
แม่ทำงานบ้านได้ไงคนเดียววะ นี่ขนาดเราทำกันสองคนอะยังเหนื่อยแทบตายเลยอะ
นั่นดิงานบ้านเล่นเอาฉันปวดขาปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ย เมื่อก่อนฉันเอาแต่ว่าแม่ขี้บ่นน่ารำคาญ ไม่เคยชมแม่สักครั้งเลยอะ
ฉันก็เหมือนกันอะ พี่ไอ้ฉันคิดถึงแม่อะ ฉันอยากให้แม่กลับมา พี่ไอ้ เราออกไปหางานทำกันไหมแล้วเราจะได้เก็บเงินเผื่อว่าแม่กลับมาเราจะได้เลี้ยงดูแม่ได้ไง
ฉันก็อยากขอโทษแม่อีกสักครั้งเหมือนกันน่ะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีวันนั้นหรือเปล่าอ่ะ
มันต้องมีสิ แต่ตอนนี้ฉันว่าเราเริ่มจากหางานทำกันก่อน
อืม ก็ดีเหมือนกัน
อ้าว สวัสดีจ้ะแบม ไอซ์
เอ้าพี่ฝันโอ้ไม่เจอกันตั้งนานฉันจำแทบไม่ได้เนี่ย เออว่าแต่ พี่มาหาแม่ที่บ้านเหรอจ๊ะ ตอนเนี้ยแม่ไม่อยู่บ้านแล้วนะ แม่หายไปไหนไม่รู้
ใช่จ้ะ แม่คงเบื่อพวกเราที่ไม่รู้จักโตกันน่ะแม่เลยหนีออกจากบ้านไป
มาถึงขนาดนี้แล้ว พี่ควรจะบอกความจริงให้กับเธอทั้งสองคนได้รู้ จริงๆแล้ว ป้าดา ไม่ใช่แม่แท้ๆของพวกเธอสองคนหรอก
เฮ้ย มีเด็กอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
ฮะ มีเด็กอยู่ตรงนั้นเหรอ ไหน เฮ้ย ไป อุ้มมาเร็ว โอ้ย โอ้ ไม่ร้องนะลูก ไม่ร้องนะ ต่อไปนี้เนี่ย แม่ดาเนี่ยจะตั้งใจทำงาน แล้วก็เก็บเงิน ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ให้ลูกสองคนเนาะ
จะดีเหรอจ๊ะ
ดีสิฝัน
พวกเธอรู้ไหม ว่าป้าดาต้องทำงานหนัก เพื่อเก็บเงินมาซื้อบ้านหลังนี้ให้พวกเธอได้อยู่กัน
นี่แม่ยอมทำเพื่อพวกเราขนาดนี้เลยเหรอ นี่ขนาดเราไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่อะ แต่แม่ก็ยังเลี้ยงดูเรามาอย่างดี มีแต่พวกเรานี่แหละ ที่ไม่รักไม่เชื่อฟังแม่ แถมยังด่าแม่ตวาดใส่แม่อีกอะ
ถ้าผมได้เจอแม่อีกครั้งอ่ะ ผมจะไม่ทำให้แม่เสียใจเลย ผมจะเป็นเด็กดีของแม่
ลูกพูดจริงเหรอ
แม่
แม่
พอแล้วร้องไห้กันเป็นเด็กๆไปได้ ขอบใจมากนะฝันที่ช่วยแนะนำป้า
ไม่เป็นไรจ้ะป้าดา ป้าดาใช่ไหมจ๊ะ ป้าดาจริงๆด้วย
อ้าวฝัน ไปไงมาไงเนี่ย ไม่ได้เจอกันซะนานเลย
จริงจ้ะป้า ไม่ได้เจอกันซะนาน ฉันละคิดถึงป้ามากๆเลยนะ ป้าสบายดีไหมจ๊ะ แต่ดูจากหน้าตาป้าแล้วคงไม่ค่อยสบายละสิ เครียดเรื่องลูกใช่ไหมล่ะ
ใช่จ้ะ พวกลูกๆอ่ะพอเขาโตมาเขาก็รำคาญฉัน ทุกวันเนี้ยเขาก็เห็นฉันน่ะเป็นแค่คนรับใช้เขาเท่านั้นแหละ
ฉันว่าถ้าป้าปล่อยไว้แบบเนี้ยลูกๆป้าคงเสียคนไปมากกว่านี้แน่ ฉันว่าป้าต้องให้บทเรียนกับลูกๆบ้างแล้วแหละ ไม่อย่างนั้นอ่ะคงไม่สำนึกหรอก
แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ
ฉันว่าป้าต้องปล่อยให้เขาใช้ชีวิตด้วยตัวเองบ้างแล้วแหละ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ พวกลูกสองคนได้รับบทเรียนกันแล้วนะ
แม่ หนูขอโทษนะแม่
ผมก็ต้องขอโทษนะครับแม่
บทเรียนครั้งนี้ มันทำให้หนูคิดอะไรได้หลายๆอย่าง ถ้าแม่ไม่รับเราสองคนมาเลี้ยง ป่านนี้เราคงเป็นเด็กข้างถนนไปแล้ว
ตอนเนี้ย พวกเราสองคนสำนึกแล้วนะครับแม่ ว่าที่ผ่านมาแม่ต้องเหนื่อยกับพวกเรามากแค่ไหน แต่ต่อไปนี้ แม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเราสองคนจะเลี้ยงดูแม่เองนะครับ
เก่งมากนะลูกๆต่อไปเนี้ย แม่จะได้หมดห่วง ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ลูกสองคนจะได้ดูแลตัวเองกันได้
ไม่เอาสิแม่แม่อย่าพูดแบบนี้สิ แม่ต้องอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ พวกเราสองคนจะเป็นเด็กดี แม่จะได้อายุยืนไง
แม่กลับมาอยู่กับผมกับแบมนะ ให้พวกเราได้ตอบแทนแม่ได้ดูแลแม่บ้างนะ
ได้จ้ะ แม่จะอยู่กับลูกไปนานๆ ให้ได้เห็นความสำเร็จของพวกลูกๆ